สวัสดีเด้อทุกคนมื้อนี้นะคะก็บ่ได้ไปสวนแล้วค่ะ เพราะว่าไปสวนกันบ่อยแล้วก็ย้านหมู่เจ้าเบื่อกัน <laughs> บ่ได้ย้านนะคะข้อยก็ยังเบื่อพ่อพี่น้องก็เลยชวนตาหมูนะคะนั่งไปเดินออกกำลังกายสักเล็กน้อยนะ แล้วที่เนี่ยไปพ้อตอนะคะตอไม้นะคะ เขามีเห็ดชนิดเนี่ยออกนะคะ เห็นมันงามก็เลยถ่ายมาถามว่าเห็ดชนิดนี้กินได้บ่กินบ่ได้เด้อจ้ะนี่คือเส้นทางนะคะ ที่ออมสินน่ะไปเดินป่านะคะก็สิประมาณนี้บ่มีใบไม้ดอกค่ะถามว่าต้นไม้ตายบ่คือบ่เห็นใบไม้บ่ตายดอกค่ะเพราะอันเป็นช่วง winter season ถ้าสิบอกภาษาไทยเฮาก็เป็นช่วงหน้าหนาวใบไม้มันก็ผลิออกหมดละค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาต้องการมีชีวิตอยู่ต่อเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะพอผลิออกหมดแล้วมันก็สิประมาณนี้อืมสิเดินป่าทั้งทีนะคะ อุปสรรคก็มากันกลางโอ้ยสิได้เบานะจ๊ะน้ำท่วมไปได้บ่ไปได้คือเก่าค่ะ ทุกคนถ้าคนมันสิอยากไปแม่นบ่จ้ะเนี่ยค่ะ ก็เดินทางกันนะคะ ไปเนาะจ้ะเนาะเดินไปเรื่อยๆค่ะถามว่ามีสาระหยังบ่บ่มีจ้ะเห็นบ่ค่ะขนาดนะคะเอ่อใบไม้แห้งๆข้อยก็ยังถ่ายไปหมู่เจ้าเบิ่งเลยหมู่เจ้าเชื่อบ่ถามว่าแห้งแบบนี้ต้นไม้ตายบ่บ่ตายจ้ะเดี๋ยว summer นะคะ เขาก็จะผลิบานออกมาอีกรอบนึงจ้า ทุกคนจะต้องแอบสงสัยเลยว่าทำไมออมสินกับตาหมูนะคะ ถึงชอบเดินป่านะคะ ไม่ชอบไปช้อปปิ้งในตัวเมืองแม่นบ่ค่ะอย่างที่ทุกคนฮู้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้ออมสินกับตาหมูนะคะ save ค่าใช้จ่ายมากที่สุดเพราะว่าออมสินกับตาหมูจะต้องเฮ็ดวีซ่าเนาะจ้ะตาหมูบอกว่าเฮาเข้าป่าเฮาได้อากาศบริสุทธิ์เฮาบ่เสียตังค์เมื่อใดเฮาเข้าไปในตัวเมืองเฮาเสียตังค์แถมยังอากาศก็บริสุทธิ์นำอ้ายข้อยก็เชื่อผัวซั่นตั่วข้อยก็เลยว่าเข้าป่าที่รักเข้าป่าข้อยก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะว้ายความงกของข้อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> และดูนะอนาถาเหลือเกินนะทุกคน อันนี้มันก็คือความจริงค่ะทุกคนเพราะว่าเฮานะคะบ่ได้มีกำลังทรัพย์เพื่อที่จะไปช้อปปิ้งไปกินอาหารร้านอาหารขนาดนั้น ถ้าทุกคนมาอยู่ต่างประเทศนะ ทุกคนก็รู้ว่าการที่เฮาไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารน่ะเฮาต้องใช้เงินเท่าไหร่ในแต่ละครั้งนะ ข้อยเชื่อโลดหมู่เจ้าน่ะเก็บเงินนะคะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่บ้านน่ะเกือบจะทุกคนนั่นแหละ ถ้าเพิ่งมาใหม่ๆนะ ถ้าบ่ทันได้มีเงินเก็บอิหยังจั่งซี้นะหมู่เจ้าก็สิเป็นคือข้อยนั่นล่ะ
ทุกคน เหมือนต้นแอปเปิลเลย ได้สับ crab apple คือต้นแอปเปิลน้อยนะคะทุกคนเนี่ย นี่ ลูกเขา อืมแอปเปิล plum apple นี่ ว้า อยู่ในป่า
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสต้นเล็กเนาะจ้ะเนาะที่เขาเจ้าเขาปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะไปขายในช่วงคริสต์มาสนะจ๊ะ
เอามาเห็นเขาเจ้าไอ้ปลูกต้นคริสต์มาสค่ะ นี่ค่ะ กำลัง ต้นใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกอะใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะคะในการปลูกนะ นี่ อยู่อ่าสกอตแลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะขนาดพอดีนะ ขนาดแบบไปจัดแต่งไอ้ตามบ้านตามเรือนได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับที่จะไปตกแต่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ต้นส่ำนี้ก็งามอยู่นะคะ นี่ นี่ต้นส่ำนี้นี่สวยๆนะคะ ที่เราเห็นเขาเจ้าวางขายตามไอ้ห้างนี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าเขาก็สิมาตัดเอาแถวนี้ล่ะค่ะ ทุกคนข้อยคิดว่านะ สั่งนำเกษตรกรแถวนี้นะ นี่สวยๆเนาะ Love you ป่านี่นะ ออมสินเพิ่งมานะคะ ได้เที่ยที่สามนี่แหละค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะบ่ค่อยได้มาป่านี่ มื้อนี้ก็พากันมาเดินออกกำลังกายกับตาหมูค่ะทุกคนค่ะ ส่วนมากคนที่เขามานะคะ มาเดินป่าเนาะก็อย่างที่บอก เขามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ แล้วก็พาสุนัขมาเดินนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมกันประมาณนี้แหละค่ะ ในแต่ในแต่ละมื้อเนาะ ถ้าเขาป่าเขาก็จะพ้อคนมาเดินนะคะ จะบ่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะทุกคน อืมบรรยากาศนะ ต้นไม้ก็ล่มนะคะ เพราะว่าพายุมันเข้านะ พอพายุเข้าต้นไม้ก็ล่มแบบนี้เลยทุกคนเลย อืม นี่ละ เอามาให้ทุกคนเบิ่งแบบคร่าวๆกันนะจ๊ะ โอ้ย ต้น snowdrop เลยพี่น้องเห็นไหมโอ้ยโอ้ยเกิดแล้ว เออยังงามเลยนะกำลังเกิดนะคะ ฟังข้างก็งามนะคะ โอ้ยสะออนสะออน เห็นแบบนี้มันบ่ค่อยงามมันหรอกทุกคนนี่ถ่ายไกลๆนี่งามงาม เบิ่งแล้วก็เจริญหูเจริญตาคือหยังหยังนี่เบิ่งอะนี่จ้ะทุกคนพอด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 เจ้าเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเห็ดนี่กินบ่ได้นะคะ แต่ว่าหมู่เพิ่นบอกว่าเอาไปเฮ็ดยานะ เบิ่งมือข่อย เบิ่งมือข่อย เอาเบิ่งเห็ดปาดโถ่ปาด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 เบิ่งว่ะพุ่นน่ะนางใหญ่มากทุกคนอวบมาก โอ้สุดยอดเลยสะออนนะเบิ่งว่ะเฮ็ดเนาะ โอ้พากันเห็นไม้แล้วก็อยากจะเอาไปนะคะ ทุกคนค่ะ เสียดายเนาะนี่นี่เอาไปบ่ได้ทุกคนบ่มีมีด <laughs> โอ้ย honey think about my our knife when they carry when they send to us นี่เพราะว่า
Yeah, I know.
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเอา เอาไม้นะคะ หาไม้อยู่ป่าไปไปดังนะ จะได้ประหยัด
หลังจากเดินป่ากันเสร็จเนาะจ้าออมสินกับตาหมูนะคะก็ชวนกันไปที่แอสตานะคะ เพื่อที่จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ จังใดคลิปนี้ออมสินก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้านะ ทุกคนบ๊ายบายจ้า